เย็นนี้ พาลิงมาออกกำลังกายครับ เรา
ไม่ใช่ลิง
มีลิงอยู่สองตัว
อีกตัวนึงอยู่ไหนมานี่เร็ว
มาดูเลยอีกตัวหนึ่งนู่นนะครับ นู่นนะครับ ลิงจุกจวกครับ นู่นเลยครับเห็นไหมครับว่าลิงอยู่นู่น ส่วนลิงตัวหนึ่งอยู่นี่ ลิงตัวหนึ่งอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะพาไปด้านหน้าดีกว่า
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายกัน
ดูโหนบาร์ได้ด้วย มาเร็ว
มาเร็วไปกันด้านหน้า
ไปกันตุย มันเล่นไม่ได้มันแตก
ข้ามไปข้ามมาเหมือนลิงเลยเฮ้ยสุดยอด หมุนตัวกลับครับ หมุนตัวกลับ เฮ้ยจ้ะ ดูซิว่ากี่รอบครับ โอ้โห ข้ามไปข้ามมา โอ้โหมีมือมากครับ ตัวสูงแน่นอนแบบนี้ เรามาดูลิงกันครับ ลิงจิ๊กเจี๊ยกครับ มาหนึ่งตัวครับ โอ้โห ผ่านไปแล้ว50 วินาที
เอาใหม่
ขาถึงด้วยเหรอ
พอก่อน ไปเอาเลย
กีบเข้าไปข้างในนู้นนโอเค เอาเริ่มเลยดูซิว่าใครเจ๋งกว่ากันไป กลับมาฝั่งนี้ได้เปล่าพี่เกตโหนไปโหนมาได้นะ ว้ายหล่น
ก็หันแล้ว
นี่ดูพี่เกตเนี่ย ฮึบนี่
มันต้องแกว่ง
อึ๊บแต่พี่เกตหมดแรงแล้วมั้งนะ
เฮ้ยเขาไปเอาของยายหนิงมาไหม พี่มาใกล้ๆกันหน่อยสิ ต้องแย่ เออแกเหรออย่างนั้นอ่ะ ก็เลยหมุนมาแล้วก็กระโดดไปฝั่งนู้นอ่ะ พี่บอกว่า
โอ้ยเงี้ยตัวสูงแน่นอน เฮ้ยกีฟทำไมขึ้นอย่างนั้นล่ะ ขึ้นเหมือนพี่เกตดิพี่เกตตัวเล็กกว่าจึงปีนสูงกว่าเลย
หนูเก่ง
เอาแล้วดูอ้วนมันข้ามไม่ได้แล้วเอาอ้วนข้ามฝั่งไม่ได้ครับ
อันนั้นก็หาไม่ได้ ไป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 
ไม่เป็นไรกีฟสูงอยู่แล้ว เอาเด้งไปเด้งมาเอา เอิบเอา ข้ามมาดิข้ามมาดิกีฟข้ามมาอีกอันหนึ่งเนี่ย โอ้ย
เกือบ เกือบไว้ต้องเหยียบตรงนี้ หายแล้ว พอเหอะถ่ายก่อน ไม่ใช่อันนี้ล้มนะโอ๊ย
เอ้ยได้เลยอ่ะ
โตแน่โตแน่เดี๋ยวผมโตครับผม
อากีบอีกรอบนึง
อีกรอบนึง one two
โอ้
ผม
กลับไปดิกลับไปดิ
ต้องแบบ กลับไม่ได้อะมันต้องหลับ
ลิงสองตัวครับลิงสองตัว
ไม่ใช่
เย็นนี้ลมดี พามาดูลิงกันครับ
เอาฉันลงดิ
ลิงเสื้อแขนเขียวด้านนี้นะครับลิงตัวนี้เป็นตัวพี่ลิงตัวนั้นเป็นตัวน้อง
แต่ตัวพี่
แต่ว่าตัวพี่จะเล็กกว่า ตัวน้องนั้นจะสูงกว่าเพราะกินทุกอย่างแต่ตัวนี้ไม่ยอมกินเลยเลยเรื่องมาก
โอ้ย นี่ฝั่งนี้ทาง
ไปเดี๋ยวพาไปด้านชิงช้าด้านหน้าครับ
ไป ไป
ไปกัน
ค่อยลงค่อยลง จ้า เจอกระรอกเจอกระรอกด้วยนะ
วิ่งไปเลยทางนู้นครับ ไป
พี่จับหินข้างบนได้ปะจับได้จับได้ลองดิ
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง
ผ่านไปแล้วเจ็บพี่ เฮ้ย ต้องเรียนรู้วิชาที่เขาบอก โอ้ยมีจิ้งจก จิ้งจก โอ้ยกระโดดออกมาแทบไม่ทันจิ้งจก
ด่านตรงนี้นะ ทั้งหมด45 นาที เดินไปเรื่อยๆ
ทำไมรถเธอเสียง
ระวังปากแตกนะ ไป
ไปหน่อยได้ไหมฮัลโหล
อ่ะมาแล้วเหรอไหนบอกว่าไปตลาดเลยไง
ต้องเข้ามาก่อน โอ้ ฮัลโหลโอ้นี่ก็หัก Action one
Action 2
Action two
Action 3 Action 4ฮะ ไม่มีถึง 4 5เหรอ
พี่พูดเถอะจะตายแล้ว ต่อไปเราไปเล่นเครื่องเล่นนะสมองทุกคน
เบบีแล้วนะมันเบบีแล้ว โหดูขาชนหน้าผากแล้วเอ้ยขาชนคางแล้ว
เดี๋ยวข้างใส่นะครับ
เบบีของเรา
อายุ70 ปีตอนเราไม่ไหว
เบบี action 1 action 2
Oh,
action 3
Oh, action 4
4 5
6
6 7 7อยู่โน่น 7อยู่ตรงโน้น
อ๋อเออใช่ เริ่มตัด ไปปื้มหน้าตัวเองก่อน
ไปโยกตรงนู้นทีนี้โน่นเลย
ตรงไหน
โน่นไปโยกโน่นโน่น
ตรงนี้เหรอ
โน่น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  ใช่อันที่นั่งอ่ะ
เราให้พี่เกดไปเรื่อง เฮ้ย
วันนี้ได้นางแบบ2คนนะครับมีนางแบบมาก็โอเคเลย
4 5 6
โอ้ได้นางแบบแบบนี้สบายเลย
อะไรเลย 7
นี่สโมสร ที่ผมออกกำลังกายทุกๆเช้า วันนี้ เด็กๆเลิกเรียนกลับมาอยากจะฟิตร่างกาย บอกขอคุณตามาด้วยจัดให้ นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้ต้องแอนหลังนะ
เอ้ยเอานี่ก่อนดีกว่า ตอนนี้มันใช้แรงเยอะ
ไม่รู้ใช้แรงไป
1 2 3 4 5 7 8
อ้าวอ้าวเหล็กหักละเหล็กหักละ
9 ไม่ใช่แล้ว 10 น้ำก่อนไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว ตอนนี้บอกไปกินน้ำ
5 10 ครั้ง
โอ้โห
<laughs> 10 ครั้ง 10ครั้งสุดท้ายนอนนานๆนอนนานๆค่อยขึ้นมา โอเคได้ขึ้นมาได้ ยกมือสู้ๆ ไป
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เขาขึ้นอย่างนั้นเหรอ
ใช่
อันนั้นมันลิงปีนเสาชัดๆ
ขาขึ้นไม่ได้
โอ้ยทำอย่างนั้นเดี๋ยวขาหักเอานะ ไม่เอาไม่เอานี่ไม่ถูกวิธีอันตราย
บอกมือบอกมือบอกมือ มันต้องถอดรองเท้าว่ามันถึงจะขึ้นได้
ไม่เล่นไง
โอ้โห ฮะ มันต้องถอด ใช่ไหมเราใส่เท้าไม่ สวยเลย ไม่เลยไม่ได้
มาเลย คุณตาว่ามันโตเกินไปแล้วมั้ง ไอ้บ้า ขยะหรือเปล่าเก็บทิ้งด้วยนะ
เก็บไว้หน่อย เธอเอามาทำไมปาดให้ด้วย ปาดให้ด้วย เช็ดให้ด้วย
คิดว่าเป็นนางแบบจะขอสปอนเซอร์เหรอ ขอสปอนเซอร์ไปแล้วกัน
ขอหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ จิ้งจกน้ำค่ะ ไม่พูดอะไรเลย
เอ้ยเดี๋ยวก็หัวแตกหรอก ตัวหนึ่งไปกินน้ำแล้ว
เหรอคะ
ไม่ใช่น้ำคุณตาหมดขวดไปแล้ว
ได้เยอะ
ภารกิจ มากินน้ำ
เกือบลงแล้วก็ ออกมาอีกรอบโอ้โห เดินหนึ่งก้าว
คีบเอาน้ำมาตรงนี้เลยลูกเอาน้ำมาตั้งบนโต๊ะนี้มา
ตัวหนึ่ง ไม่ใช่ปอตีฮันแบด อย่า เหนื่อย เดี๋ยวนี้เพื่อนแอบกันอ่ะอย่าเลย
บ้าใครเขาเล่นซ่อนแอบกันเรา
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่อง
ใช่
กลายเป็นที่ซุกไปแล้วครับไม่ใช่กลายเป็นสนามเนี่ยออกกีฬาแล้ว
โอ๊ยเราไปเล่นเน็ตปอแปะอ่ะ ไปนะเราไปอยู่ตรงนั้นนะ
ได้
แล้วกลับมา
เดี๋ยวมานะ
น้ำนี้หายไปแค่นี้เองฉันกินเองแหละ แล้วล่ะ
และนี่ก็คือภารกิจพาเด็กเล่นของเรา สำหรับวันนี้ พอเหมาะพอควรเชียว สำหรับพวกเธออยู่ด้านนู้นกัน เดี๋ยวรอเธอกลับมาแล้วจะพาไปติดตามต่อ รอสักครู่ ให้เวลาสาวๆเขาไป ทำเรื่องของเขากัน เนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันต่อว่าสาวๆจะไปได้อะไรมาบ้าง เจอกันครับ นู่นเลยครับลักษณะมากันแล้ว มืดลงเรื่อยๆสงสัยยุงจะมาเยี่ยม น่าว่าจะได้อะไรแปลกๆมานะ อะไรเอ่ย
เม็ดเปาะแปะ
มันคือ
มันคือเมล็ดเปาะแปะ
เล็บเปาะแปะ
เม็ดปอแปะคืออะไร
เม็ดเปาะแปะพอเราเอาใส่น้ำลงไปแล้วมันจะแตกใส่หน้า
แล้วเจอน้ำที่ไหนมาใส่ เลอะเทอะ
อีกนิดนึงนิดเดียวหาหนึ่ง ก็ต้องวางเป็นกองกอง
แล้วมันจะไม่ระเบิดใส่หน้าเหรอ
อย่างส้มสิแต่ส้มอยากไปเล่นอีก อันนี้ไม่ได้มันเป็นแบบนี้เลย
แล้วไปเก็บมาจากไหนรู้ได้ยังไงอ่ะ
ตอนนู้นเพราะตอนนั้นเคยเล่นกับเพื่อน
ไม่มีตรงนู้น
เหรอเพื่อนคนไหน
ไอแคร์
คุณตาไม่ได้มาด้วยแล้วมีเพื่อนด้วยเหรอ
ก็เมื่อก่อนแม่พามา
เดี๋ยวไม่มีน้ำกินนะ
นิดเดียว พอ
พร้อมยัง ขอดูหน่อย มาดูกันใกล้ๆมันเป็นยังไง
มานะหนึ่ง
เอา
หนึ่ง
ไม่มีอะไรเลย
แล้วกันจี
ไม่มีอะไรเลย อะไร จะปลูกต้นไม้เหรอ
เอ้ย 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 ไหนอันหนึ่งไหนอันหนึ่ง พอแล้ว แล้วมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่ตอนนี้มันก็เปียกอยู่อะ
ไม่เพีย
ทำไมเราไม่เอามาใส่นี่ล่ะ
เออจริงๆไม่เฮ้ยใส่ฝาได้ไงเราฝาไม่ปิด
จริงจริงจริง
ถ้ามันมีน้ำอยู่ก็เอานั้นวางลงก็ระเบิดไหมล่ะ
ต้องเล่นทีละนิด
ลองใส่ทีละเม็ดดิ ดูซิว่ามันจะระเบิดหรือเปล่า
ต้องใส่น้ำอีกอ่ะ เอา
ไหนไม่เห็นระเบิดเลย
ก็มันต้องเทน้ำอ่ะ
รอก่อน
ตุ้ม
ใส่ หนึ่งนิดนึง เดี๋ยว
มันเปลืองน้ำมากกว่าแบบนี้
พอจะเทนิดเดียวพอ
เพน
นี่มีอะไรเลย
เอ้
โอ้ย
ย
ตกกระจายหมด <laughs> บ้าสะดุ้งหมดเลย
นั่นไงนั่นไง เห็นไหมมันอันเล็กถือแจ๋ว
แย่
มาแล้วครับให้ไปเดินรอบเดียว หายไปสักครึ่งวัน แวะมีแวะแวะไปเรื่อยๆ
บ๊ายบาย
จะเอาแค่สองรอบรอบเห็นไปทำอะไรกับลูกระเบิดอีก
ฮะ
ไปทำอะไรกับลูกระเบิดเมื่อกี้
ไม่นะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
เอ้ยตาไม่ได้บอดนะคะ
ไหน ไม่มี
ใครโกหก
เนี่ยไม่มี
ใครอมไว้
อันนี้ก็เท่าเดิม ดูสิ น่ะ ดูสิ เนี่ยเท่าเดิม
ลูกระเบิด เหมือนเลี้ยงลิงยังไงไม่รู้ มาแล้ว กว่าจะมากันได้ แต่แอบทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ปล่อยเดินแค่สองรอบหายไปครึ่งวัน ไอ้สองตัวแสบนี้ ดู มาสะมืดกันเชียว ได้มาอีกแล้ว ว่าอยู่ว่าหายไปไหนตั้งนาน แม่ฉันไม่ยอมให้ฉันไปเล่นกับเพื่อน เขียนอะไรเขียนนิยายเหรอ ที่เขียนว่าแม่ฉันไม่ยอมให้ไปเล่นกับเพื่อน
แม่ฉันไม่ให้ออกไปเล่น
อ๋อแม่ฉันไม่ให้ออกไปเล่นกับเพื่อน
ไม่ได้ แม่ฉันไม่อนุญาต
อ๋อแม่ฉันไม่อนุญาต
ไปเล่นกับเพื่อน
เฮ้ยอย่าไปทำเดี๋ยวไฟดูด โอเคสำหรับวันนี้พอเหมาะพอควร
ก็จะมีเลยแล้ว
เดี๋ยวพวกเราจะมาร่วมกันปิดคลิปกันดีกว่า
เอาขอเล่าก่อนขอเล่าก่อน
ขอเล่าอะไร
มีเรื่อง
เดี๋ยวไปซื้อร้านจีด เอาเล่าเลยเริ่ม
ตอนนั้นอ่ะที่จะมานี่ใช่ปะก็ไปโหนบาร์แล้วตรงเนี้ยใช่ไหมมันจะเป็นเก้าอี้แล้วก็เหยียบเหยียบแล้วก็เดินไปใช่ไหมรอบแรกก็ได้สบายสบายก็เลยกระโดดลงมาอันแรกแต่รอบที่สองใช่ปะ เหยียบเก้าอี้กัน
อ๋อเป็นโหนบาร์ตรงเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นยังไง
พอจับใช่ปะอ่ะจับอยู่เนี้ย ยืนอยู่แล้วก็ปุ๊บปุ๊บแล้วก็กำลังจะเหวี่ยงตัวให้ฝั่งนู้นแล้วมือข้างเนี้ยตกลงมาแล้วอีกมือนึงจับอยู่แล้วก็กระโดดลงมาปุ๊บ ตอนนั้นตัวมันเหวี่ยงไปปุ๊บ
แล้วแฝงได้กี่รอบ
ฮะ
แฝงได้กี่รอบ
3-4 รอบ
3-4 รอบ
ใช่
แน่นอนจริงๆเลยเฮ้ยดูสองสาวนุกก็มาหนุ่น หลานสาว
เฮ้ยเหนื่อย มากกลับบ้านกัน ฮะกลับบ้านกัน
เอาละจ้าสำหรับภารกิจวันนี้
ขอ
มันก็ประมาณ1 ชั่วโมงผ่านมา
ครึ่งกว่าๆเนี่ย
เราจะปิดคลิปสำหรับวันนี้และพรุ่งนี้เช้าถ้าทุกคนตื่นทันเราจะได้เจอกันตรงนี้
ใช่
สำหรับวันนี้
ขอตัว
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ลาตัวไปก่อน
ฝากช่องด้วย
Taaya Rerun ลีลาน
รีรัน Taaya Rerun นางเอกก็คือ
นิดนึง
คุณเกตกับนางกีฟ นะครับนางเอกของช่องเรา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ไฮโยเซโยอะไรนะภาษาเกาเหลาอ่ะ
เกาหลี
อ๋อว่าไงนะ
เอาไม่ได้นะใครรู้เขาคอมเมนต์บอกเอา อาโกซุเตมาอะไรไม่รู้อ่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายจุ๊บ
ย
เจอกันคลิปหน้าเด้อ
ไปเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้